เดินทุกวันไหมลุง
เดี๋ยวช่วงวันใช่ครับวันอาทิตย์
มาแล้วมาแล้ว
ว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วฝนตกขนาดนี้ก็ไม่ต้องดูแล้วแหละ
เดินลงเขามันยากครับ วิ่งลงง่ายกว่า
เช้าวันที่ 22 ตุลาครับ ตอนนี้เวลาตี 5กำลังจะไปเขาแหลมราชบุรี เจอกันครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot.
นี่บรรยากาศบ้านพี่กี้นะครับ บ้านที่จะมีคนนำทางพาเราขึ้น
สวัสดีครับ KRACHEDLOOLOM ครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาเดินป่าใกล้ๆกรุงเทพกันล่ะครับ นั่นก็คือยอดเขาแหลม ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยเขาแหลมนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาตะนาวศรีที่ทอดตัวยาวเกือบตลอดพรมแดนไทยพม่าล่ะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของอุทยานธรรมชาติวิทยาตามพระราชดำริ ซึ่งถ้าเราต้องการขึ้นไปค้างแรมด้านบนนะครับ เราจะต้องติดต่อกับชาวบ้านในพื้นที่บ้านห้วยน้ำขาว เพื่อนำทางให้เรา ซึ่งพี่กี้นะครับคือตัวแทนของชาวบ้านที่คอยประสานงานกับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะขึ้นไปค้างแรมด้านบนล่ะครับ ยอดเขาแหลมนั้นนะครับจะยังไม่เป็นที่รู้จักของนักเดินป่ามากนัก แต่จะรู้จักกันซะส่วนใหญ่ของนักวิ่งเทรลที่จะชอบใช้เส้นทางนี้นะครับในการซ้อมวิ่ง ซึ่งก็เพราะว่าที่นี่นะครับมันอยู่ใกล้กรุงเทพเดินทางง่ายด้วย อีกทั้งเส้นทางยังชัดเจนนะฮะไม่หลงแน่นอน และเส้นทางบนเขาลูกนี้สามารถเชื่อมลงไปได้หลายๆจุด เช่น สามารถลงไปทางเขากระโจม หรือว่าลงไปทางน้ำตก9ชั้นก็ได้ ที่ผมพอจะทราบมานะครับ
เดินทุกวันไหมลุง
เดี๋ยวช่วงวันใช่ครับวันอาทิตย์วันเสาร์ก็
อ๋ออาทิตย์ละครั้ง
ทีละครั้ง
ส่วนวิธีการเดินทางมาจุดเริ่มเดินนะครับที่บ้านพี่กี้ ก็ไม่ยากเลยล่ะครับ search ใน Google Map นะครับว่าบ้านกี้เขาแหลม ราชบุรี แล้วก็วิ่งตาม GPS มาได้เลยครับ ระยะทางประมาณ 180 กิโลเมตรจากกรุงเทพเท่านั้น บ้านพี่กี้นะครับจะมีห้องน้ำและลานจอดรถ รวมถึงของกินของใช้ เล็กๆน้อยๆนะครับไว้คอยบริการด้วย
อ๋อ แต่เขาไม่ให้เดินไป เพราะอะไรครับตอนนี้ยังปิดอยู่
บอก ไม่ใช่ไม่ปิดหรอกเดินไปก็ได้เดินไปแล้วก็เนี่ยไปเขาเนี่ยไม่ใช่หรอกครับไปเขาเนี่ย
ครับครับอ๋อไม่
ไป ขับเอาก็ได้
คือปกตินักท่องเที่ยวเขาไม่ได้ไปหรอกแต่ว่า
บางทีไม่ได้ไป
พระเขาอยู่ แล้วพระบิณฑบาตยังไงครับ
และยอดเขาแหลมแห่งนี้นะครับ เราสามารถที่จะเดินขึ้นลงได้ภายในวันเดียวเอง และก็ลงได้หลายๆรอบด้วยล่ะครับ ถ้าเราวิ่งเทรล ระยะทางก็แค่ 3 กิโลกว่าๆเท่านั้น แต่บอกเลยนะครับว่าชันมาก ยังไงเราไปเที่ยวด้วยกันในคลิปนี้เลยนะครับ กับเขาแหลมราชบุรี
เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะครับเนี่ยเลาะไปนี่จืดไปนู่นนะ ตอนนี้น่าจะได้ลงแล้วมั้ง
ถึงแม้ระยะทางนะครับของเขาแหลมนั้นจะไม่ไกลมาก แต่บอกเลยละครับว่าความชันของเขานั้นไม่แพ้เขาลูกอื่นแน่ๆละครับ เอาซะผมเนี่ยหอบไปหลายหอบไปเลยละครับ กว่าจะถึงที่
ช้างเผือก แล้ว ฝนมันต ก็เลย โอ้
เริ่มเห็นวิวแล้ว ตึงมาก ช่วงนี้ลุงบอกว่าชันยาวครับ ไม่มีทางลาบเลย ก้มหน้าได้อย่างเดียวลุง ถ้าเงยหน้านี่หงายหลังแน่ เจอทากทำไงลุง ดีดทิ้ง ใช่ไหม เฮ้ยบอกตรงไหนทากเยอะครับแถวนี้ก็อย่างนี้ไหมมันจะเจอตัวนึงแล้ว
อ๋อ4 ตัวแล้ว
เหรอ ลุงแข็งแรงมากอะ71แล้วอะ ฉันจะจัด
น่าเราน่าจะยัง
มันก็เหมือนหนอนนั่นแหละกระดึบกระดึบมาแล้ว
อืมอืมอืม
มาแล้วมาแล้ว คนหนึ่งที่ไม่เคยบ่นว่ามันชันมันเหนื่อยครับก็คือลุงนั่นเอง ลุงบอกว่า จากขอนไม้ที่นั่งเมื่อกี้ อีกครึ่งชั่วโมงก็ถึงจุดตั้งแคมป์แล้ว สวัสดีครับ ผมมาคนเดียวครับแต่ว่า กลุ่มพี่เขามาเจอหน้างานผมมาขอจอยกับเขาเนี่ย เขาบอกว่าเขาเคยไปเขาหลวงสุโขทัยผมยังไม่ได้ไปนะ พี่เขาบอกว่าที่เนี่ย พอๆกับความชันพอๆกับเขาหลวงสุโขทัยเลยล่ะ ที่เขาหลวงสุโขทัยจะลื่นมากกว่า เขาว่าอย่างนั้นนะ งั้นต้องลองไปพิสูจน์ที่ เขาหลวงสุโขทัยดูบ้าง บอกเลยฮะตอนนี้หูอื้อมาก ดูทางดิ ในกล้องมันดูไม่ออกว่ามันชันอะของจริงแม่งโคตรชันเลย ลุงเดินมาบอกว่าถึงแล้วอันนี้ของจริง ชันส่งท้ายมากอะลุง โคตรชันเลยตรงเนี้ย
ไปตรงนี้ก็ไปนี่นะ
ครับ
มันก็ไปนี่
ถ้าไปซ้ายคือไปเดินเล่นต่อชมวิว
เดี๋ยว
แต่ต้องพักก่อน
พักนี้
ครับครับ ได้ยินเสียงจักรจั่นปะ ถึงแล้วครับ จุดกลางเต็นท์ เฮ้ย น่าเดินมาประมาณ3 ชั่วโมงกว่านะ เดี๋ยวไปดูเวลาตอนถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งว่ากี่โมง ตอนนี้ต้องหาที่กางเต็นท์ พักผ่อนก่อน นะไม่ไหวแล้วโคตรเหนื่อยเลย กางเต็นท์ก่อน
เราจะตั้งแคมป์กันนะครับในบริเวณที่เขากำหนดไว้ให้ ซึ่งบริเวณนี้นะครับจะไม่มีห้องน้ำ เราต้องอาศัยที่ลับตาหลังพุ่มไม้ และจัดการตัวเองไปละครับ ส่วนเรื่องน้ำดื่มและน้ำใช้ ลุงฉุยจะเป็นคนเดินไปตักมาให้นะครับ บริเวณแหล่งน้ำที่ไม่ไกลจากจุดตั้งแคมป์มาก ซึ่งถ้าเราจะใช้น้ำจากแหล่งนี้ดื่มนะครับ ก็แนะนำว่าควรมีเครื่องกรองน้ำหรือว่าต้มก่อนดื่มจะดีกว่าครับ
ห้องวัน ข้าวเหนียวหมู หอยเสียบทอด กางเต็นท์เสร็จฝนตกซะงั้น ฟ้าไม่เปิดแน่นอน ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าฟ้าจะเปิดเปล่า ฝนตกนอนอย่างเดียว นอนฟังเสียงฝนตกในเต็นท์4 โมงแล้วต้องขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก กินไปแล้วครับนู่น ลุงบอกว่าเดินไปประมาณ กิโลนึง แต่ว่าฝนมันตก ก็ไม่รู้ว่าฟ้าจะเปิดหรือเปล่า อะไรยังไม่ถึงครึ่งโลนะยอมแล้วเหรอ200 เมตร นอนแล้วไม่ใช่เหรอมีแรงแล้ว หมอกเต็มเลยอ่ะ ฝนตกอ่ะ ฟ้าไม่เปิดแน่เลยวะ พอเดินขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆครับสวยอยู่ครับต้นไม้ใหญ่ ดูสิดูต้นไม้สิ
ความหวังอลิบลี หมอกขนาดนี้ จะไปเห็นอะไรเนี่ย ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงยอดเขาแล้ว แต่ก็ขาวเลย เนี่ยแหละครับเขาแหลม ไอ้ไหนก้อนหินที่เขาไปถ่ายรูปกันน่ะ
นู่น
อ๋ออีกอันนึง
นี่ไปได้
อย่างที่บอกแหละครับ ฝนตกฟ้าไม่เปิด เลยไม่ได้เห็นวิวที่สวยเลยครับ แต่อย่างน้อยนะครับ ก็ได้สัมผัสไอหมอกที่เย็นอยู่เหมือนกันละครับ พยายามจะมีความสุขกับสิ่งที่มีละครับ อย่างน้อยก็ไม่เสียเที่ยว
นี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่แยกออกมา ก่อนถึงยอดเขาแหลม แยกขวามา แต่ตอนลงจะแยกซ้าย มุมก่อน โอ้ลื่นจริง มันเป็นหิน เฮ้ยนะ
โอ้ยเห็นชัดเลยอะ
ตรงนี้เป็น signature เลยครับ มันเป็นก้อนหิน แต่ว่าณตอนนี้นะครับ มันไม่เห็นอะไรเลย หมอกลงหนักมาก 6 โมงแล้วจ้า มืดตึ๊บเลยจ้า อาหารค่ำครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาม่า
ร้อนที่ด้วยอ่ะ น้ำเย็นนะ ขนาดนี้
เป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2กับสายหมอกที่เยอะมาก ตื่นมาครับตอนตี 5ว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วฝนตกขนาดนี้ก็ไม่ต้องดูแล้วแหละ มีแต่หมอก
ลุงเก็บเต็นท์เสร็จแล้วครับ ไวมาก 8:45 เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวลง ขาลงลื่นมาก ฝนตกด้วย
ตัวเฉยๆเดี๋ยว
มันต้องมีกันบ้าง อันนี้ร่องรอย ประวัติศาสตร์
เจ็บแขนเลยเหรอ
แล้วยานวด มียานวดอยู่ บอกเดินลงเขามันยากครับ วิ่งลงง่ายกว่า ดูความชันขาลงซะก่อน ธรรมดาที่ไหน ใช่ครับ เนี่ย ขึ้นไปเลย ไม่มีลาบแล้ว
ไม่มีอย่างนี้อย่างเดียว
สุดยอด ไม่คิดว่าจะเล่น
ขึ้นไปจะมีพักอีกหน่อยหนึ่งแล้วขึ้นยอดต่ออีกทีหนึ่ง
โอ้ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือ
อันนี้คือเป้เดินป่านะครับ ลุงบอกซื้อมาจากดีแคทลอน ความจุ 50 ลิตร แนวกว้างไม่ใช่แนวยาว จุของได้เท่าไหร่ก็ได้เท่าที่จะแบกไหว ใช้เวลาเดินลงครับ จากจุดกางเต็นท์ ชั่วโมง 45 นาที โดยประมาณ เร็วกว่าเวลาขึ้น หมู่บ้านที่นี่บรรยากาศดีมาก
ถึงแม้ว่าการเดินขึ้นเขาแหลมครั้งนี้นะครับ เราจะไม่ได้เห็นวิวสวยๆแบบที่คนอื่นเขาเห็นกัน แต่อย่างน้อยนะครับ เราก็ได้เดินได้ชมป่าสวยๆเขียวๆ ได้สัมผัสสายหมอกและสายฝน ในระหว่างที่เรานอนในเต็นท์ ซึ่งก็เรียกได้ว่าตกกันทั้งคืนเลยทีเดียว มันก็ได้บรรยากาศและความรู้สึกที่ดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแหละครับ ยังไงวันนี้นะครับกลับก่อน มีโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะ เขาแหลมราชบุรี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง KRACHEDLOOLOM ไว้ด้วย และจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ